สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ SO SCIENCE มันโคจวิทย์ค่ะ วันนี้เราจะชวนไปตะลุยอวกาศกันนะคะ สำรวจดาวเคราะห์ที่แบบว่าเป็นพี่เบิ้มสุดในระบบสุริยะของเราเลย
ใช่เลยครับ เรากำลังจะคุยกันเรื่อง ดาวพฤหัสบดีหรือจูปิเตอร์นี่เอง หลายคนก็รู้จักแหละครับว่าเป็นดาวเคราะห์ยักษ์ แต่เชื่อไหมครับว่ามันมีเรื่องน่าทึ่งซ่อนอยู่อีกเพียบเลย
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องโคจวิทย์ของดาวพฤหัสบดีกันแบบ เข้าใจง่ายๆ สนุกๆ นะคะ ไม่ต้องมีพื้นฐานวิทย์ก็ฟังเพลินได้ เริ่มคำถามแรกเลย มันใหญ่แค่ไหนกันแน่คะ
ใหญ่แบบใหญ่มากๆครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราเอาโลกเราทั้งใบเนี่ยไปใส่ในดาวพฤหัสนะครับ ต้องใช้โลกเราตั้ง 1,300 ใบเนี่ยถึงจะเต็ม
1,300 ใบ โหเยอะมาก
ยังไม่หมดครับ ถ้าเอาดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบสุริยะมารวมกันชั่งน้ำหนักดูเนี่ย ดาวพฤหัสดวงเดียวยังหนักกว่าทั้งหมดรวมกันตั้ง2.5 เท่าเลยครับ
โห สุดยอดไปเลยค่ะ แล้วทำไมมันถึงใหญ่ได้ขนาดนั้นล่ะคะ มีอะไรพิเศษเหรอคะ
คือมันเป็นดาวเคราะห์แก๊สครับ ไม่เหมือนโลกเราที่มีพื้นดินแข็งๆ ให้เหยียบได้ ส่วนใหญ่เลยก็เป็นก๊าซไฮโดรเจนกับฮีเลียม คล้ายๆดวงอาทิตย์เลยครับ
เหมือนดวงอาทิตย์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ว่าโชคดีที่มวลมันยังไม่มากพอ ไม่พอที่จะจุดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันได้นะครับ มันก็เลยเป็นได้แค่ดาวเคราะห์ยักษ์ ไม่ได้เป็นดาวฤกษ์แบบดวงอาทิตย์
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วก็มีเรื่องน่าสนใจอีกนิดนะครับ คือตอนที่มันเกิดใหม่ๆ เนี่ย ดาวพฤหัสเคยพองใหญ่กว่าปัจจุบันนี้เกือบ 2 เท่าเลยนะครับ พอเวลาผ่านไปมันเย็นลง ก็ค่อยๆ ขดตัวลงมาเรื่อยๆ ครับ
โห แค่เรื่องขนาดก็น่าทึ่งแล้วนะคะ แล้วบรรยากาศบนนั้นล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง คงจะแบบแปลกๆ น่าดูเลย
เรียกว่าสุดขั้วเลยดีกว่าครับ บรรยากาศนี่เต็มไปด้วยเมฆหนาๆ ที่หมุนวนตลอดเวลา ลมก็พัดแรงมากๆครับ เกิดเป็นแถบสีสวยๆ ที่เราเห็นกัน ส้มๆ ขาวๆ น้ำตาลๆ สลับกันไป
แถบสีสีนี่มันคืออะไรเหรอคะ
ส่วนแถบที่สีเข้มๆ หน่อยเนี่ยเขาเรียกว่า belt เป็นบริเวณที่แก๊สเย็นๆ มันยุบตัวลงไป แต่ถ้าถามเรื่องกลิ่นอันนี้อาจจะไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่ครับ เพราะมันมีทั้งแอมโมเนียแล้วก็กำมะถันปนอยู่ด้วยนะครับ
ฟังดูวุ่นวายแต่ก็สวยดีนะคะ แล้วไอ้จุดแดงๆ ใหญ่ ๆ ที่เราเห็นในรูปถ่ายบ่อยๆล่ะคะ อันนั้นคืออะไรเอ่ย
อ๋อ อันนั้นคือไฮไลท์เด็ดเลยครับ เขาเรียกว่าจุดแดงใหญ่หรือ Great Red Spot นั่นแหละครับ มันคือพายุหมุนขนาดยักษ์เลยนะ ใหญ่กว่าโลกเราทั้งใบอีก
ใหญ่กว่าโลก โห แล้วมันแรงไหมคะพายุเนี้ย
แรงมากครับ ความเร็วลมข้างในนี่สูงถึง 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ และที่สำคัญคือเราเห็นมันมานานมากแล้ว หลายร้อยปีเลยทีเดียว
หลายร้อยปี สุดยอดไปเลยค่ะ แล้วมันจะอยู่แบบนี้ตลอดไปเลยหรือเปล่าคะ
นั่นแหละครับประเด็น คือตอนนี้มีนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มเขาเริ่มสงสัยกันแล้วครับว่าไอ้จุดแดงใหญ่ที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่พายุลูกเดิมกับที่เคยเห็นเมื่อ 300 กว่าปีก่อนก็ได้นะ
อ้าวเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
คือเขาคิดว่าจุดเดิมมันนั้นอาจจะสลายตัวไปแล้ว แล้วจุดที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ยอาจจะเพิ่งเกิดเมื่อสัก 150 ปีก่อนนี้เองก็ได้ครับ แล้วก็มีข้อมูลด้วยว่า ตอนนี้ขนาดของมันก็กำลังค่อยๆ หดเล็กลงด้วยครับ ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องศึกษากันต่อไปเรื่อยๆครับ
โห มีเรื่องให้สงสัยตลอดเลยนะคะ ดาวดวงนี้ นอกจากพายุยักษ์แล้ว ตัวดาวพฤหัสเองมีอะไรน่าประหลาดใจอีกไหมคะ
มีอีกครับ เรื่องนี้อาจจะเซอร์ไพรส์หน่อย คือรู้ไหมครับว่าดาวพฤหัสเนี่ยไม่ได้อยู่ตำแหน่งปัจจุบันนี้มาตั้งแต่แรกนะ
เอ๊ะ ย้ายที่ได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ มีทฤษฎีที่น่าสนใจมาก ชื่อว่า Grand Tack Hypothesis นะครับเขาเชื่อว่าเมื่อก่อนนู้น ดาวพฤหัสเคยเคลื่อนที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากๆ เกือบจะถึงวงโคจรของดาวอังคารเลยทีเดียว ก่อนที่จะค่อยๆ ถอยกลับออกไปตำแหน่งปัจจุบันครับ
โห ย้ายบ้านครั้งใหญ่เลย แล้วการย้ายครั้งนั้นมันส่งผลอะไรบ้างคะ
ส่งผลเยอะเลยครับ เชื่อกันว่าการย้ายครั้งนั้นแหละครับ ที่อาจจะไปรบกวนการก่อตัวของดาวเคราะห์เพื่อนบ้านอย่างดาวอังคาร
อืม
ทำให้ดาวอังคารอาจจะมีขนาดเล็กกว่าที่ควรจะเป็นไปได้
อ๋อ ไปกวนเขาตอนสร้างตัวนี่เอง
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วตอนที่มันเคลื่อนที่ผ่านแถบดาวเคราะห์น้อยเข้าไปเนี่ย มันก็เหมือนกับเครื่องดูดฝุ่นขนาดยักษ์เลยครับ กวาดเอาพวกวัตถุดิบสร้างดาวเคราะห์แถวนั้นกระจายไปเยอะเลย ก่อนที่แรงดึงดูดระหว่างมันกับดาวเสาร์จะช่วยดึงให้มันถอยกลับออกไปที่เดิมนะครับ
โอ้เป็นตัวป่วนเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเรื่องบริวารล่ะคะ ได้ยินมาว่าเยอะมากๆเลย
ที่สุดในระบบสุริยะเลยครับตอนนี้ ล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งค้นพบเพิ่มอีก 12 ดวงสดๆ ร้อนๆเลยทำให้ตอนนี้นะครับ ดาวพฤหัสกลายเป็นดาวเคราะห์ที่มีดวงจันทร์บริวารมากที่สุดแซงหน้าแชมป์เก่าอย่างดาวเสาร์ไปเรียบร้อยแล้วครับ
ว้าว เพิ่งแซงไปเลยเหรอคะ สุดยอดจริงๆ แล้วเรื่องวงแหวนล่ะคะ ดาวพฤหัสมีวงแหวนสวยๆ เหมือนดาวเสาร์ไหมคะ
มีครับ แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้ เพราะว่าวงแหวนของดาวพฤหัสเนี่ยมันจางมากๆเลยครับ มองด้วยตาเปล่าจากโลกนี่คือไม่เห็นแน่นอน
อ้าว แล้วเราเห็นได้ยังไงคะ
ต้องใช้ยานอวกาศหรือไม่ก็กล้องโทรทัศน์อินฟราเรดส่องดูครับ ถึงจะพอเห็นได้ วงแหวนพวกนี้ส่วนใหญ่เกิดจากฝุ่นเล็กๆ ที่มันฟุ้งกระจายออกมา ตอนที่มีอุกกาบาตพุ่งไปชนดวงจันทร์บริวารดวงเล็กๆ ที่อยู่ใกล้ๆตัวดาวพฤหัสนะครับ
อ๋อ มีวงแหวนบางๆด้วย ครบเครื่องจริง ๆ นะคะ ดาวดวงนี้ แล้วความที่มันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้ มันมีประโยชน์อะไรกับโลกเราบ้างไหมคะ
มีประโยชน์มาก ๆ เลยครับ เขาเปรียบดาวพฤหัสเหมือนเป็นพี่ใหญ่ใจดี หรือเป็นองครักษ์คอยปกป้องโลกเราอยู่ไกล ๆ เลยนะครับ
ปกป้องยังไงคะ
ด้วยแรงโน้มถ่วงที่มหาศาลของมันนี่แหละครับ มันทำหน้าที่เหมือนเครื่องดูดฝุ่นอวกาศ คอยดึงดูด หรือไม่ก็เหวี่ยงพวกดาวเคราะห์น้อยกับดาวหาง ที่อาจจะพุ่งเข้ามาในระบบสุริยะชั้นใน ไม่ให้มาชนโลกเราบ่อยๆ นะครับ
โห เหมือนยักษ์เฝ้าประตูให้เราเลยนะคะ
ใช่ครับ เคยมีเหตุการณ์ดัง ๆ เลยคือ ตอนที่ดาวหางชูแมเกอร์เลวี 9 พุ่งชนดาวพฤหัสแบบเห็นๆกันเลย เมื่อปี 1994 นะครับ ชนเป็นแนวยาวเลย เหมือนกับยอมสละตัวเองปกป้องน้องๆ อย่างโลกเราไว้เลยครับ
เป็นฮีโร่ตัวจริงเลยนะคะเนี่ย แล้วถ้าเราอยากจะเห็นดาวพฤหัสด้วยตาตัวเองบ้าง ต้องทำยังไงคะ ยากไหม
ไม่ยากเลยครับ ง่ายมากๆ ลองมองหาดาวสว่างๆบนท้องฟ้าตอนกลางคืนนะครับ ถ้าเห็นดาวที่สว่างชัดเจนมากๆ ออกสีส้มๆหน่อย ดวงนั้นแหละครับ ใช่เลยครับ ดาวพฤหัสสว่างจนเห็นได้ด้วยตาเปล่าสบาย
เห็นด้วยตาเปล่าได้เลยเหรอคะ
ๆ ได้เลยครับ และถ้าเกิดว่ามีกล้องส่องทางไกลเล็ก ๆ สักตัวนะ อาจจะพอมองเห็นจุดเล็ก ๆ 4 จุดเรียงกันอยู่ข้างๆ ดาวพฤหัสได้ด้วย นั่นคือดวงจันทร์หลัก 4 ดวงที่กาลิเลโอเคยค้นพบนั่นเองครับ
น่าลองหาดูมาก ๆ เลยค่ะ แล้วตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เขาศึกษามันยังไงต่อคะ มีใครไปสำรวจใกล้ ๆ อีกไหม
มีครับ ตอนนี้เลยมียานอวกาศชื่อจูโน่ของนาซากำลังโคจรอยู่รอบดาวพฤหัสเลยครับ ภารกิจหลักของยานจูโนก็คือบินเข้าไปใกล้มากๆ เพื่อศึกษาชั้นบรรยากาศที่อยู่ลึกลงไป สนามแม่เหล็กที่ทรงพลังมากๆ แล้วก็พยายามไขความลับเกี่ยวกับแกนกลางของดาวด้วยครับ
โห บินไกลขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ เพื่อหาคำตอบว่าดาวเคราะห์แก๊สยักษ์แบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วที่น่าทึ่งอีกอย่างคือ ยานจูโน่เนี่ยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะครับ ทั้งที่อยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากขนาดนั้น ก็ยังใช้แผงโซลาร์เซลล์ได้ เก่งมากๆครับ
โห ฟังมาทั้งหมดนี่ดาวพฤหัสบดีนี่มันโคตรจะใหญ่โคตรจะซับซ้อนแล้วก็โคตรจะน่าทึ่งจริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องขนาดเรื่องเคยย้ายบ้านบริวารก็เยอะสุด มีวงแหวนด้วย แถมยังเป็นพี่ใหญ่ใจดีคอยปกป้องโลกเราอีก
ใช่ครับ น่าคิดต่อเล่น ๆ เหมือนกันนะครับว่า ถ้าเกิดดาวพฤหัสไม่เคยย้ายที่ หรือถ้าไม่มีดาวพฤหัสอยู่ในระบบสุริยะของเราเลยตั้งแต่แรกเนี่ย ระบบสุริยะของเรา หรือแม้แต่โลกเราเองจะมีหน้าตาเปลี่ยนไปขนาดไหน สิ่งมีชีวิตอย่างเราๆจะเกิดขึ้นมาได้หรือเปล่า
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้ เรื่องโคจวิทย์ของดาวพฤหัสก็เต็มอิ่มจุใจกันไปแล้วนะคะ อยากฟังเรื่องสนุก ๆ พร้อมสาระล้ำ ๆ แบบนี้อีก อย่าลืมติดตาม The Genius Boost นะคะ แล้วกลับมาพบกับ SO SCIENCE มันโคจวิทย์ได้ใหม่ค่ะ
แล้วตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรที่เราอาจยังไม่รู้ว่ามันโคตรจะวิทย์ต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ